ขณะนี้ค่ะทุกท่านกำลังอยู่กับโปรหั่นครึ่งหั่นเก่งเกิน ลดสูงสุดค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย และที่สำคัญมีโปร หนึ่งแถมหนึ่ง มีโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ลูกค้าท่านไหนค่ะที่ตอนนี้สนใจสินค้าสุขภาพและก็ความงามกันอยู่ เรียนเชิญกันได้ที่ Beautrium Central Plaza ขอนแก่น เราได้รวบรวมนำเอาสินค้าสุขภาพและความงามจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกา ยุโรป ฝั่งเอเชีย ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าจะเป็นสินค้าในกระแสสินค้าดังๆที่ Beauty Blogger รวมไปถึง ยูทูบเบอร์นะคะเขารีวิวกัน สินค้าแบรนด์ไทยก็มีเยอะมากๆ เรียนเชิญได้เลยนะคะ พื้นที่บริเวณในงานตรงนี้ทั้งหมดเป็นของคุณลูกค้าทุกทุกท่านแล้วค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะกระจายข่าวสารกันให้ทราบว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่มีคะแนนใน The One Card เยอะๆ ทุกๆ แปดร้อย คะแนนค่ะ ลูกค้าสามารถใช้คะแนนเป็นส่วนลด หนึ่งร้อย บาท หรือหากคุณลูกค้ามี แปดพัน คะแนน ลูกค้าก็สามารถใช้เป็นส่วนลด หนึ่งพัน บาทได้ หนึ่งบิลใบเสร็จค่ะ ลดได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท อย่าลืมใช้คะแนนใน The One Card นะคะ และทุกครั้งที่ที่คุณลูกค้าช้อปปิ้งผ่านบิวเทรียม ทุกๆ ยี่สิบห้า บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับคะแนนใน The One Card หนึ่ง คะแนน สะสมไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้หลายๆท่านบอกว่าต้องตาพาชมได้ไหม สินค้าภายในบิวเทรียมนะคะ มาพร้อมกับทีเด็ดท่ายากแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยโซนทางด้านนี้กันดีกว่านะคะ กับแบรนด์กานิเย่ค่ะ ทุกท่านคะช่วงนี้แดดร้อนร้อนค่ะ แนะนำเป็นกันแดดจากแบรนด์กานิเย่เขาบอกว่าเป็นกันแดดวิตามินซีซูเปอร์ ยู วี มาพร้อมค่ะกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 ค่ะ ราคาปกติค่ะขายอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า บาทก็ว่าคุ้มแล้ว ขณะนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองซื้อตุนซื้อเก็บได้เลยนะคะ เมื่อสักครู่ทากันแดดไปแล้ว เรามาดูกันที่ micellar กันบ้าง หลายๆท่านอยากจะมองหา micellar ใช้ง่ายๆ ใช้สบายๆ กลิ่นแบบนุ่มนวลนุ่มนวลเช็ดล้างทำความสะอาดได้แบบล้ำลึก แนะนำค่ะกับแบรนด์กานิเย่อีกเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไซส์ใหญ่ได้ตั้งสองขวด และสำหรับท่านไหนค่ะอยากจะได้โฟมล้างหน้า วันนี้กานิเย่เขาก็บอกว่ามาพร้อมกับโปร หนึ่งแถมหนึ่ง กับไซส์ใหญ่ที่สุดของแบรนด์กานิเย่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ท่านไหนที่เป็นแฟนๆของแบรนด์กานิเย่ไม่ควรพลาดค่ะ แต่สำหรับท่านไหนค่ะที่บอกว่าต้องตา พี่แอบเห็นโฆษณาของคุณยาย่านะคะ กันแดดที่คุณยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์อะอยากได้แบบนั้นน่ะ แนะนำนะคะกับอเนซ่ากันแดดญี่ปุ่นขายดีเป็นอันดับหนึ่งค่ะ นี่ไงคุณยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์เขาบอกว่าสวยหยุดเวลาปกป้องผิวจาก ยู วี เต็มประสิทธิภาพทุกท่านค่ะ วันนี้เนี่ยโปรโมชั่นแบบเร้าใจมากๆสำหรับทางด้านของเซรั่มกันแดดเพื่อผิวแลดูอ่อนเยาว์เผยผิวอิ่มน้ำดูเปล่งปลั่งค่ะทุกท่าน ดูทางด้านนี้หายไปเยอะมากๆ ราคาปกติค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ขณะนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสิบห้า บาท รีบซื้อตุนเลยนะคะ เพราะว่าขายดีมาก รวมไปถึงค่ะ หลายๆท่านบอกว่าต้องตา เมื่อสักครู่พี่ทากันแดดพี่ซื้อกันแดดไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยากจะล้างหน้า อยากจะทำความสะอาดผิวหน้า มีโปรอะไรแบบเด็ดๆ ดังๆ ให้พี่บ้างไหมด้านนี้ เรามาดูกันที่โฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าญี่ปุ่นค่ะ โฟมล้างหน้าเซนกะ ลูกค้าเลือกได้เลย เพราะว่าทุกสูตร ราคาลดให้กับคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเซนกะ Perfect Whip รุ่นนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็น Beauty Serum หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปกตินะคะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขณะนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ กระเถิบมาทางด้านนี้กันบ้าง หลายๆท่านนะคะ ชื่นชอบกับการทาโทนเนอร์ก่อนที่เราจะบำรุงผิว แนะนำค่ะโทนเนอร์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ หลายๆท่านค่ะถามหากันมาเยอะมากๆต้องตา มาหรือยัง กับโทนเนอร์แอนดัวค่ะจากเกาหลีมาแล้วนะคะ ช่วงหนึ่งเนี่ยขาดตลาดไป วันนี้จัดโปรโมชั่นให้ดีกว่า กับแอนนัวโทนเนอร์จากเกาหลีจากราคาปกติค่ะ สองร้อย บาท ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อันนี้จะเป็นไซส์พกพานะคะ หรือท่านไหนที่สนใจค่ะกับไซส์แบบไซส์ไม่ต้องซื้อบ่อย แนะนำกับไซส์ใหญ่ไปเลยจะดีกว่าค่ะ ไซส์นี้มาพร้อมกับขนาดที่จุใจค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคาก็จะอยู่ที่